เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
โอ้โฮ <chuckles> ตื่นเต้นค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวให้พ่อคุณพ่อมายืนกับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เขาจะเดินเดินตามหลังผมเดี๋ยวอาจารย์
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นขบวนนะครับของเจ้าบ่าวนะครับที่จะเข้าสู่พิธีนะครับมงคลสมรสในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ผู้ประกอบพิธีนะครับ ซึ่งจะเดินนำหน้าด้วย คุณแม่นะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่นะครับ เรียนเชิญคุณแม่จุดเทียนเอกก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้กับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในการสร้างครอบครัวใหม่นะครับ เรียนเชิญคุณแม่ด้านนี้นะครับ การจุดเทียนเอกนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่นะครับซึ่งเป็นคุณแม่นะครับที่จะเป็นผู้นำแสงสว่างมาให้กับคู่เจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวนะครับ จะจุดโดยคุณแม่สมภารพันเพ่งนะครับ อาจจะลมนิดหน่อย อาจจะทำให้จุดเทียนนะครับลำบากนิดนึงนะครับ
โรยโรยดอกไม้ด้วยลูกโรยดอกไม้
ตอนนี้นะครับ ขบวนของเจ้าสาวของเรานะครับกำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่พิธีนะครับ เราสามารถทักทายกับเจ้าสาวได้นะครับ ที่จะแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมยินดีกับเจ้าสาวได้นะครับ รู้สึกว่าเจ้าสาวจะยิ้มมาตลอดทางเลยนะครับ ตอนวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่สาวคนสวยด้วยนะครับ สำหรับ น้องผู้โปรยดอกไม้นะครับก็น้องไอด้านะครับเป็นคนที่โปรยดอกไม้นำขบวนเจ้าสาวเชิญคุณพ่อกับเจ้าสาวอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ ที่ประชุมเรายังยืนอยู่นะครับ เราจะมีโอกาสร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ บทเพลงพระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับ เจ้าสาวยืนอยู่
บนท้องฟ้า จิตข้า
สรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
ด้วยยามเกรงเพราะพระองค์เองเป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาวเมื่อพระยินเสียงไฟ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ พระเจ้า ยิ่งใหญ่
พระเยซู โปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จโดยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน
นางสาวubon พันเพ็ง แต่งงานกับมิสเตอร์อารันเร็ก ใครเป็นคนมอบครับ คุณพ่อ
เป็นคนมอบ
ครับก็มิสเตอร์เล็กก็ไปไหว้คุณพ่อแล้วก็รับเจ้าสาวมานี่
Thank him, and then you can take her hand and bring her over here. You go. You can thank him in closer.
ไหว้คุณพ่อก่อน โอเค เดินมานี่ครับ โอเคหันหน้าหันหน้าตรงนี้แหละโอเคโอเค โอเค โอเคครับ จากวิคัมภีร์ โอเคครับสำหรับ ต่อไป จะให้ พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนสำหรับสามีเกี่ยวกับสาสามีว่าดังนี้
So this is the teaching for the in the ceremony
ตามการทรงนำของพระเจ้า
for God in God's will.
ขอพระเจ้าอวยพรเขา
May God bless this couple
ในพิธีมงคลสมรสในครั้งนี้
in this wedding ceremony,
ให้เขาประสบความสำเร็จ
that everything they do in their family,
ในครอบครัว ในอาชีพการงาน
in their work,
ในชีวิตประจำวันของ เขา
in their daily life,
ให้เขาเป็นครอบครัวที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร
that's a family that loves each other every day,
ตามพระสัญญาของพระองค์บอกว่าพระเจ้าเรียกเขามาเพื่อรับพร
following God's promise that He has called them together,
และเพื่อเขาจะเป็นพรไปสู่คนอื่นอีกมากมาย
and that they would be a blessing to others in many, many ways.
ขอการอวยพรมาเหนือคู่บ่าวสาวนี้
May God bless this couple.
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
Strong health,
ให้มีสันติสุข
happiness,
มีความชื่นชมยินดี
joy,
ตลอดไป
always.
อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
I pray in Jesus' name,
อาเมน
amen.
เราถ้าเราให้เกียรติพ่อแม่ของเราพระเจ้าบอกว่าจะให้มีอายุยืนนานบนแผ่นดินโลกนะครับตามพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าถ้าเราให้เกียรติแก่บิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้างชีวิตของเรานะครับชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับและก็จะรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าคุณพ่อคุณแม่ก็อวยพรลูกเขยลูกสาวเด้อเออ
ว่าภาษาอังกฤษเลยก็ได้พอ
เออ บอกยังก็ได้ขอให้อวยพรเขา
ว่าภาษาอังกฤษโลด
อืม เอออยากอวยพรว่าจังไดก็บอกเลยครับจับมือเออจับมือลูกสาวลูกเขยอวยพรเพิ่นอืมว่าจังไดก็เว้าเอาครับอยากให้เพิ่นได้จังไดก็เว้าเอาอืมเอออืมให้เจริญรุ่งเรืองลูกเอ้ยเฮ็ดหยังก็ให้ให้ก็ว่าไปซะแล้วอืมอวยพรคือบ้านเฮานี่ล่ะเออเออเอออวยพรบ้านเฮานี่ล่ะเว้า
เออบ้านเฮา
อืมเอออยู่กันเบิ่งกันเด้อ
She said, please uh, love each other and become one heart, not two heart.
อืม
And be faithful to each other.
ให้ฮักกันหลายๆขึ้นแล้วว่าอืมเออ
And your best witness here.
โอเคต่อไปครับเชิญครับก็ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อ
ขอให้มีความสุขทั้งสองคนนะ ตลอดชีวิตรักกันนานๆมีลูกมีหลานมีตามียายให้
เออมีลูกมีหลานมีมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนี่คือภาษาสุภาษิตไทยเฮาว่าเนาะเออประเพณีบ้านเฮา
รุ่งเรืองในที่
วัฒนธรรม
ในการมีชีวิตคู่
Rich and
ครับ
ครองนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ
wealthy, peace, lots of peace.
ขอให้รักกันอภัยกันซึ่งกันและกัน นะ
Always love each other and always forgive.
สั่ง สร้างฐานะขึ้นมาให้สูงส่งไปให้คนร่ำลือเลยนะขอให้มีความรัก
And be a good example for others.
นะความรักมากๆนะ
Thank you and good luck. God bless. Peace in this wedding all your life. Amen.
ดูแบบอย่างคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย รักกันจนแก่เฒ่า
Be a good example and live long together.
หมดแล้วบอก หมดยังครับ
ดีใจ ดีใจ
ยันหมดแล้วเนาะ
In a chair.
วิธีเข้ากับจีเซ็ตแล้วครับ อีกจักหน่อยนะครับ
All the relatives,
ผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยนะครับ
our elders, and respecting them.
ก่อนที่จะประกาศการเป็นครอบครัวใหม่นะ ครับ
Before I announce the new family,
ก็จะให้คุณแม่คุณพ่อนะครับ เป็นคนมอบพวงมาลัยให้กับคู่บ่าวสาวที่ท่านของไว้นะครับ
So now mom and dad will give you some flowers.
เอามาให้ลูกสาวลูกเขยครับ มามอบให้เป็นการต้อนรับเอาลูกเขยใหม่
This is welcoming son-in-law into the family.
เอาของ หลังจากที่ครอบครัวใหม่นะครับได้เดินผ่านที่ประชุมเสร็จนะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะถ่ายรูปนะครับกับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีพี่น้องคนไหนนะครับที่เราอาจจะไม่ได้เป็นคริสเตียนทางเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้มาร่วมงานพิธีสมรสนะครับในวันนี้นะครับ หากขาดเหลือหรือบกพร่องประการใดนะครับ ทางเจ้าภาพก็ต้องขอ
ก่อนกลับอย่าลืมแวะถ่ายรูปในที่ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่า ถ่ายรูปกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ เป็นที่ระลึกพิธีกร
ค่ะ